ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เรื่อง สถาบันพระมหากษัตริย์กับชาวไทย เป็นเรื่องที่พึงตระหนัก ใครจะขอกล่าวต่อท่านทั้งหลายให้เป็นข้อคิด และก็เป็นการห้าม หรือเป็นคำปรามหรือเตือนว่า จงอย่างโง่เขลา ที่จะไม่จงรักภักดี จงอย่าแสดงความจงรักภักดีแบบโง่เขลา จงอย่าโฉดชั่ว ที่จะอ้างความจงรักภักดี เพื่อประโยชน์ตน และเพื่อล่อลวงคนโง่ จงอย่าโฉดชั่วที่จะอ้างความจงรักภักดี เพื่อบดขยี้คนอื่น สี่ประการนี้เป็นการปราม ท่านผู้ชมก็เหมือนกัน จงปรามและจงตักเตือนซึ่งกันและกัน หนึ่งจงอย่างโง่เขลาที่จะไม่แสดงความจงรักภักดี อ่านประวัติศาสตร์ตั้งแต่มีประเทศชาติบ้านเมืองอันได้นามว่าสยาม หรือประเทศไทยนี้ ว่าใครเป็นผู้ สร้างแผ่นดินให้เราอยู่ กอบกู้อิสรภาพ ให้กับคนไทยจนมีความสุข จนถึงปัจจุบันนี้ เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ โดย หลายลักษณะคือการปราบดาภิเษก การกู้อิสรภาพ การสืบสันตติวงศ์พระมหากษัตริย์จึงมีความจึงมีพระคุณต่อเรา เราจึงเรียกว่าเป็นเจ้าฟ้าและเจ้าแผ่นดิน เป็นฟ้าคือคุ้มครองเรา มีสุริยันจันทร ก็คือสติปัญญา ดิน ให้เราได้อยู่อาศัยทำมาหากินมีความเจริญ ดังนั้นจงสอนให้ลูกหลานอ่านประวัติศาสตร์เยอะๆและถ้าลูกหลานเราไม่อ่านประวัติศาสตร์เขาก็ไม่รักแผ่นดิน เขาก็จะไม่รักที่ดินที่ท่าน มีไว้ให้เขาก็พากันทำลายแผ่นดิน ขายแผ่นดินกินหมด ดังนั้นในการที่เกิดมาเป็นคนไทยนั้น กระทรวงเองก็ต้องสอนประวัติศาสตร์เยอะๆ ครูต้องเล่าประวัติศาสตร์สอนประวัติศาสตร์เด็กให้ละเอียด จนเขามีความรู้สึกว่าแผ่นดินเป็นของเขา แล้วเขาจะรักถิ่นปิตุชาติมาตุภูมิ แล้วเขาจะกลับไปกตัญญูต่อถิ่นฐานบ้านเกิดหรือเขาจะทำเพื่อประเทศชาติ เพราะว่าเป็นพระบารมี ของพระมหากษัตริย์ ดังนั้นจึงขอกล่าวเตือนประการแรกว่า จงอย่างโง่เขลาที่จะไม่จงรักภักดี ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อตอนที่แล้วอาตมาได้กล่าวห้ามกล่าวเตือนหรือปราม เรื่องคนไทยกับสถาบันพระมหากษัตริย์สี่ประการ ประการแรกได้กล่าวไปแล้วว่าจงอย่างโง่เขลาที่จะไม่แสดงความจงรักภักดี หรือไม่จงรักภักดี ประการที่สองอย่าแสดงความจงรักภักดีแบบโง่เขลา คืออย่างไร คือมีความจงรักภักดีจริง แต่แสดงแบบโง่เขลา โดยปราศจากความระวังยั้งคิด ก็จะนำภัยมาสู่สถาบันพระมหากษัตริย์ ประการที่สามจงอย่าโฉดชั่วที่จะอ้างความจงรักภักดีเพื่อประโยชน์ตน และเพื่อหลอกลวงคนโง่เขลา อย่ากระทำการอ้างความจงรักภักดีเพื่อประโยชน์ตนเช่นคนสนองงาน ในรั้วในวัง อย่าอ้างความจงรักภักดีเพื่อประโยชน์ตนไปหลอกลวงคนอื่น หลอกลวงให้ได้เครื่องราชบ้าง ประการต่อมาในเชิงการค้า ก็มีการอ้างความจงรักภักดี เพื่อเป็นผลทางธุรกิจ ในกิจกรรมบางอย่าง ก็อ้างความจงรักภักดีไม่เว้นแต่การสร้างพระเครื่อง การปล่อยวัวปล่อยควายในวัดวาอาราม การบวชนาคบวชเณรบางวัดบางองค์กร ทั้งนี้เมื่ออ้างความจงรักภักดีไปแล้วก็รู้นี่ว่าคนไทยจงรักภักดี แต่เงินทองที่ได้ไปนั้น เอาไปใช้อย่างปนปี้ยี่ยำปล่อยวัวปล่อยควายติดป้ายประกาศ ได้เงินสามล้านสี่ล้านปล่อยสิบตัวยี่สิบตัว เอาเงินชีวิตสัตว์ไปทำอะไรกัน นั่นแหละคือปัญหาท่าน การอ้างความจงรักภักดี เพื่อประโยชน์ตนและเพื่อหลอกลวงคนโง่เขลา เป็นสิ่งที่เลวร้าย อย่ากระทำ ทั้งกิจกรรมต่างๆ ที่ฆราวาสจัด รวมทั้งกิจกรรมในวัดวาอาราม จงมีความละอายใจ ในการอ้างความจงรักภักดี แม้กระทั่งการสร้างพระเครื่องวัตถุมงคลก็เช่นเดียวกัน ให้มันตรงให้มันมีสัจจะ การที่กล่าวเตือนในเรื่อง จงอย่าอ้างความจงรักภักดีหรือโฉดชั่ว เพื่อประโยชน์ตนและเพื่อหลอกลวงคนโง่นั้น เป็นสิ่งสำคัญ ขอให้ท่านทั้งหลายได้หูตาสว่าง ถ้าท่านอ้างอย่างนั้นแล้ว ก็จะกลายเป็นเรื่องที่เลวร้ายและเป็นภัยต่อสถาบันเหมือนกัน ส่วนอีกข้อหนึ่งวันพรุ่งนี้จะคุยให้ฟัง ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาได้กล่าว ปรามเตือน ในเรื่องความจงรักภักดีกับคนไทยที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ได้กล่าวปรามห้ามเตือนไปแล้วว่า หนึ่ง จงอย่างโง่เขลา ที่จะไม่จงรักภักดี สอง จงอย่าแสดงความจงรักภักดีแบบโง่เขลา สาม จงอย่าโฉดชั่วที่จะอ้างความจงรักภักดีเพื่อประโยชน์ตน และเพื่อหลอกลวงคนโง่เขลา สี่ จงอย่าโฉดชั่ว ที่จะอ้างความจงรักภักดีเพื่อบทขยี้คนอื่น อย่าทำ ถามว่าทำไมจึงพูดอย่างนั้น เพราะว่าระยะเวลา หกเจ็ด ปีที่ผ่านมานี้ มี กลุ่มคน ที่อ้างความจงรักภักดีเพื่อบทขยี้กันในทางการเมือง ว่าพวกฉันเป็นผู้จงรักภักดี แล้วก็ กล่าวประนามว่าคนอื่นไม่ใช่ผู้จงรักภักดี เอาความจงรักภักดีนั้นไปบทขยี้ ก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง เกิดความรู้สึกเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ถ้าถามว่าระหว่างผู้ไม่จงรักภักดีเลย เพราะไม่ทราบซึ้ง ไม่ได้ศึกษา กับผู้อ้างความจงรักภักดีเพื่อบทขยี้คนอื่นในทางการเมืองและผลประโยชน์นั้นใครมาเลวกว่ากัน อาตมาก็ขอตอบว่าคนที่อ้างความจงรักภักดี เพื่อบทขยี้คนอื่นนั้นเป็นคนเลวมาก เป็นอันตรายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์สร้างความร้าวฉาน ให้เกิดขึ้นในบ้านเมือง ในหนึ่งคำของคำว่าจงรักภักดีของแต่ละคน ที่พูดเขียนผ่านสื่อสารมวลชน จะโดยมีสถานภาพ ในทางการเมืองหรือในความเป็นข้าราชการนั้น จงตระหนักระลึกว่า ตัวท่านเองนั่นแหละ เป็นผู้นำภัยอย่างใหญ่หลวงมาสู่สถาบันพระมหากษัตริย์ อาตมาไม่กลัวหรอก ที่ชาวต่างประเทศจะไม่เข้าใจความสำคัญ ของสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่กลัวท่าน เขาจะพูดอย่างไรในฐานะเป็นฝรั่งไม่ต้องไปกลัวเพราะเขาไม่มี และเขามีแล้วไม่เหมือนเรา แต่กลัวเกรงนักหนา จนต้องกล้าที่จะพูดว่า จงอย่าโฉดชั่วที่จะอ้างความจงรักภักดีเพื่อบทขยี้คนอื่น และใครนะท่าน ที่จะสามารถอ้างได้และคนเชื่อ แล้วเดี๋ยวนี้ก็ยังอ้างกันทุกวี่ทุกวันบทขยี้กันบี้กันทางการเมือง จนกระทั่งว่า คนไทยของเราแตกแยกสามัคคีกัน ดังนั้นใครที่มีพฤติกรรมประการสุดท้ายนี้ จงหยุดเสียเถอะ ผลประโยชน์อันโฉดชั่ว ที่ท่านได้ประโยชน์มานั้นโดยการบดขยี้ศัตรูของท่านนั้น เป็นการนำภัยอย่างใหญ่หลวงมาสู่สถาบันพระมหากษัตริย์ประชาชนก็ควรจะตาสว่าง มองกันให้ชัดๆว่าใคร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 กันบ้าง ถ้าเรามองเป็นแล้วเขาต้องละอายและเขาจะไม่สามารถใช้ประโยชน์จากเราได้ ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ห้าธันวาคม มีการแสดงความจงรักภักดี การจงรักภักดีนี้ นอกจากเป็นกิจกรรมแล้ว ก็ขอให้ทำเป็นกิจวัตรคือจงรักภักดีทุกวันทุกขณะ เหตุที่มีความจงรักภักดีเพราะว่าคนไทยรักในหลวง และในหลวงก็รักคนไทย ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นเพราะทรงเป็นผู้ให้ก่อน จึงเกิดความรักความผูกพันกัน จึงใคร่ขอเชิญท่านทั้งหลายได้น้อมกระแสจิต ระลึกถึงความรักระหว่างคนไทยกับพระองค์ท่านว่า ความรักของคนไทยต่อในหลวง คือความรัก คือความห่วงความรักยิ่งนักหนา คือสามารถพลีกายถวายชีวา รักดังว่าพ่อลูกผูกชีวิน พระองค์ทรงห่วงใยไทยทุกผู้ คนไทยอยู่ที่ใดๆในทุกถิ่น พระเสด็จเยี่ยมหาเป็นอาจิน น้ำพระทัยไหลรินทั่วดินแดนณไพรพงดงกันดารด่านขุนเขา ถึงทางเข้าลำบากยากเหลือแสน พระเสด็จระงับดับขาดแคลนใครมาดแม้นดังพระองค์คงไม่มี เราหาพระอย่างพระองค์ไม่มีเลย อาณาเขตประเทศไทยพระไปทั่ว มิทรงกลัวเพศภัยใดเลยนี่ เพื่อลูกไทยทุกผู้กินอยู่ดี บารมีปกเกล้าเหล่าลูกไทย คนเกิดอยู่บนแผ่นดินถิ่นสยาม สัมผัสความรักจริงที่ยิ่งใหญ่ กษัตริย์ดังพระองค์พระธงชัย มิมีในแดนดินถิ่นโลกา ความรักของคนไทยกับในหลวง เป็นความรักความหวงความห่วงหา พระองค์รักห่วงหวงปวงประชาไทยทั่วล่าก็พลีพักรักพระองค์ เป็นความรักสุดแสนตายแทนได้ เป็นความรักเทิดไท้ไว้สูงส่ง เป็นความรักที่ผูกพันอย่างมั่นคง เป็นความรักที่ยืนยงคงคู่ฟ้า พระประชวรทุกครั้งไทยครั่งทุก ทุกรุมเร้าทุกโรมลุกทุกทั่วหน้า จึงทุกคนทำความดีพลีบูชา พร้อมถวายชีวาเป็นราชพลี ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ห้าธันวาคม เราชาวไทย ได้เฉลิมฉลอง ถวายพระองค์เป็นราชสักการะ ได้ถวายราชสดุดี และที่สำคัญก็ขอให้ อุทิศพลีกายถวายชีวิตเป็นราชพลี เพราะพระองค์เป็นสุดยอดพระมหากษัตริย์ โลกได้ยินยนองค์ภูมิพลมหาราชา โลกได้ตรึงตราจารึกนามความยิ่งใหญ่ กษัตริย์เอกราชที่ชื่อว่าชาติไทย พระเกียรติอำไพกระชอนไปทั่วโลกา ทรงมั่นเป็นนิจทศพิธราชธรรม ทรงเลิศล้ำ เกษตรกรรมนำคุณค่า ทรงเสริมความสุขบำบัดทุกข์ชาวประชา ทรงเลิศหนักหนาด้านกล้าคิดประดิษฐกรรม ทรงเป็นนักกีฬาทรงเก่งกล้าการดนตรี ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงกันเพลี่ยงพล้ำ เพื่อชาวไทยจะได้ไม่ทุกข์ระกำ ต่างชาติน้อมนำอัญเชิญไปใช้ทำกิน โลกได้ยินยนองค์ภูมิพลมหาราชา กษัตริย์ทั่วล่าภูมิพระไทยไม่สางสิ้น พสกนิกรไทย พร้อมถวายชีวิน ขอภูมินแด่ภูมินขอพระองค์ทรงพระเจริญ ข้าพระพุทธเจ้าปวงชนชาวไทย ประกอบด้วยใจจงรักภักดีสวดมนต์ภาวนาในคราครั้งนี้ ตามบุญญวิธีสถิตที่ดวงใจ อันบุญญกิจสิทธิมงคลเพิ่มพูนกุศลทุกกาลสมัย โดยเจตจำนงเจาะจงจอมไทย ทรงปราดโรคภัยไร้ขันธมาร ปวงไทยเทวาศักดาเรืองฤทธิ์ที่สิงสถิตทุกทิศถิ่นฐานจบแดนพรหมินทร์ถึงถิ่นบาดาล ดับขันธมารยารานลาวีขอทรงพระชนร้อยยี่สิบดล ด้วยบุญกุศลแห่งพระทรงศรีและบุญหลั่งไหลไทยบรรดามี จงทรงสวัสดีจีรัตถิติการเทินทีคายุโกโหตุ มหาราชาขอถวายพระพร ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในชีวิตของคนเรามีวิกฤต วิกฤตอาจจะเกิดจากบุญธรรมกรรมแต่ง แต่เมื่อเกิดมาแล้ว ต้องแก้ไขให้ได้ ในทุกตัวคน อย่าไปรอเทวดาฟ้าบันดาล และจะต้องสั่งสอน เด็กเล็กที่เกิดมา ให้แก้วิกฤตในชีวิต คนจะ พ้นจากความวิกฤตได้ คือพ้นจากความหายนะ พัฒนาไปสู่ความเจริญ ต้องมีความคิดในการแก้วิกฤต จนเป็นสูตรในใจ สูตรที่จะแก้วิกฤตตลอดชีวิตได้คืออะไร กลัวความจน กลัวคนดูแคลน กลัวแฟนดูถูก กลัวลูกหลานลำบาก กลัวไม่มีเงินบริจาคทำบุญกุศล กลัวแก่กลัวแก่เฒ่าแล้วไม่มีค่ารักษาพยาบาลตน กลัวตายแล้วไม่มีเงินให้คนทำศพในภายหลัง ความกลัวเช่นนี้มันจะแก้วิกฤตได้ กลัวความจน กลัวไว้ความจน รวยเป็นคนจนเป็น เป็นอะไรที่ก็คิดเอา มีเงินเขานับว่าเป็นน้อง มีทองนับว่าเป็นพี่ มีหนี้นะ นับว่าเป็นอะไรท่าน เพราะฉะนั้น จึงขอให้กลัวความจน ถ้ารวยแล้วกลัวจนเข้าไว้ จนเมื่อไหร่แล้วก็ หายนะ ถ้าจนอยู่แล้วกลัวความจน พยายาม ทำหน้าที่การงานหนีความจนให้ได้ นอกจากกลัวความจนกลัวคนดูแคลน คนเกิดมาเนี่ย ระวังคนเขาจะดูแคลน ทำอะไรมันขยับฐานะขึ้นไปทีละนิดละนิด กลัวแฟนดูถูกอืมอันนี้สำคัญ มันอาจจะเป็นเหตุผลสำคัญสำหรับชีวิตมนุษย์ ว่าเรารักใครชอบใคร ถ้าเราจนคนเขาดูถูก รักแล้วไปอยู่ด้วยกัน จนลง แฟนของเราจะดูถูกเรา ไม่ว่าข้างผู้ชายหรือข้างผู้หญิง นอกจากแฟนปัจจุบันดูถูกแล้ว เราเคยจีบใครมาบ้าง ถ้าเราจนลง แฟนที่เราเคยจีบไว้ที่เราเคยชอบไว้เขาบอกดีแล้ว ดีนะที่ตัดสินใจไม่แต่งกับผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ อันนี้เป็นข้อสำคัญ กลัวแฟนจะดูถูกกลัวลูกหลานลำบาก เราจะไม่ทำ เราจะไม่ขี้เกียจ เราจะมีการระมัดระวังตัวจะมีการทำงานบริหารเงิน กลัวไม่มีเงินบริจาคทำบุญทำกุศลเกิดมาแล้วบางทีเขาทำบุญกัน เขามีบุญดีมาแต่เดิมเติมบุญใหม่ ไม่มีบุญดีมาแต่เดิมเขาก็เติมบุญใหม่ เราก็ต้องกลัวไม่มีเงินบริจาคทำบุญทำกุศล กลัวว่าแก่เฒ่าแล้วไม่มีรักษาค่ารักษาพยาบาลตนอเนจอนาถ ถึงแม้รักษาพยาบาลฟรีแต่คำว่าฟรีเนี่ยอยู่ในระดับไหน กลัวแก่กลัวตายแล้วไม่มีเงินให้คนข้างหลังจัดงานศพ เพราะนั่นนี่คือคือความกลัว เมื่อกลัวดังนี้แล้ว มีวิธีแก้อย่างไร กลัวซะก่อนแล้วแก้ทีหลังพรุ่งนี้จะมาคุยวิธีแก้ความกลัวเพื่อแก้เศรษฐกิจ อันเป็นวิกฤตทางชีวิตของเรา ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน คราวที่แล้วอาตมาได้คุยถึง การแก้วิกฤตทางเศรษฐกิจ เฉพาะตัวบุคคล และอบรมสั่งสอน คนในครอบครัวครอบครอง โดยคนที่จะแก้วิกฤตเศรษฐกิจของตัวเองได้นั้นต้องมีความกลัวคือกลัวความจน กลัวคนดูแคลน กลัวแฟนดูถูก กลัวลูกหลานลำบาก กลัวไม่มีเงินบริจาคทำบุญทำกุศล กลัวแก่เฒ่าแล้วไม่มีค่ารักษาพยาบาลตน กลัวตายแล้วไม่มีเงินให้คนข้างหลังจัดงานศพ กลัวอย่างนี้เป็นสติ เมื่อเป็นสติแล้ววิธีปฏิบัติหรือการแก้วิกฤตทางเศรษฐกิจส่วนตัว จะต้องทำอย่างไร กระบวนการที่จะแก้วิกฤตได้ก็คือว่ารักการศึกษา อาสางาน บริหารทรัพย์สิน ไม่ดื่มดูดกินของมึนเมา ไม่เข้าสถานเริงรมย์ นี่เป็นกระบวนการที่จะต้องทำอย่าง ตามขั้นตอนและต่อเนื่อง รักการศึกษาศึกษาหาความรู้เยอะๆ ใครเขามีความรู้อะไรเขาไปศึกษาก็เถอะ อาตมาเนี่ยถ้าเจอใครเขาทำกับข้าวอร่อย มีโอกาสถามเขาได้ก็ถาม แล้วก็จำเอามาทำ หลายๆเรื่องสนใจอะไรที่เราไม่เป็น ถึงมันจะไม่ได้อยู่มหาวิทยาลัยก็ตามแต่ต้องรักการศึกษา ไม่ต้องอายที่จะถามความรู้ อายครูบ่รู้วิชาเขาเป็นครูของเรา แม้แต่การอ่านหนังสือก็เหมือนกันหนังสือไม่มีสาระก็อย่าไปอ่านมันมาก ไอ้ที่มีสาระอ่านยากก็พยายามอ่าน นอกจากรักการศึกษาและอาสางานงานเล็กงานใหญ่ถ้าได้ตังเอาเป็นงานสุจริต เออไม่ต้องคิดได้มากถึงได้กล่าวเตือนว่า อย่าคิดก้าวกระโดดถ้าไม่มีก้าวแรก อย่าคิดก้าวหน้าถ้าไม่มีก้าวแรก ทำงานนั้นให้มันคนเขาไว้วางใจเดี๋ยวมันไปได้เองแหละท่าน บริหารทรัพย์สินเมื่อได้เงินมาแล้วก็บริหารทรัพย์สินให้ดี อย่างไรเสียหักแล้วต้องมีคงเหลือ หลังตัว Z ฝรั่งเขาจะใช้ตัว Z ตัวสุดท้ายของอักษร ในบัญชี นะ หางตัว Z ต้องมีคงเหลือ ไม่ดื่มดูดกินของมึนเมาต้องไม่ดูดดื่มกินของมึนเมา เดี๋ยวมันหลง ทำไมมันจึงหลงหนึ่งชอบมัน สองเพราะว่าเมามันสามปัญญาเสื่อม และทุกอย่างมันจะเสื่อมหมด ไม่เข้าสถานเริงรมย์จะไปเข้ามันเลย เอาลองดูด้วยหน้าถ้าลองก็แสดงว่าใจมันไปเกินครึ่งแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยท่านทั้งหลาย ถ้าท่านทำได้ สอนคน ที่บ้านนะอะไร